Mobile Legends นะครับอยู่กับการสุ่มโรงเกลือนะครับของฮีโร่นะครับเซเลน่าครับ skin เซเลน่านะครับเป็น skin พิเศษนะครับ skin เหมือน skin ฮีโร่นะน่าจะโดนเยอะอยู่นะครับตอนนี้นี่มีเพชรอยู่ สามหมื่น นะครับ หนึ่งพัน นะครับห้าร้อยนะครับแป๊บหนึ่งนะ สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เดี๋ยวจดไว้ก่อนนะครับว่าเพชรเรามีเท่าไหร่นะครับว่าเราจะเจ๊งเท่าไหร่ดีกว่าฮะ สามอ่าสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยหกเพชรนะครับโคตรน้อยนะฮะตอนนี้ครับก็นะฮะเป็นนะครับ skin นะฮะเสน่ห์ลวงล้วงโลหิตนะครับเป็น skin ของเซเลน่านะครับถ้าเกิดใครอยากได้นะครับ skin สวยๆแบบนี้อย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะครับได้ทั้งไทยและลาวง่ายสะดวกปลอดภัยนะครับเพียงแค่ใส่เลข ไอ ดี เลขเซิร์ฟเวอร์เลือกช่องทางการชำระเงินไม่ว่าจะเป็นรับบิตไลน์เพย์บัญชีธนาคารเบอร์โทรศัพท์บัตรทรูมันนี่วอลเล็ตวีซ่ามาสเตอร์การ์ดส่วนน้องฝั่งลาวเป็นลาวโทรคมยูเทลแล้วก็ทีพัทง่ายสะดวกปลอดภัยไว้ใจ codashop ได้เลยนะครับเดี๋ยวจะสุ่มให้ดูนะครับเซเลน่าครับไป นะทีแรกนะครับสี่ร้อยห้าสิบเพชรครับ โอ้แม่งเกลือแน่เลยว่ะโอ้โหสอง โอ้โห โอ้ได้สติกเกอร์อันแรกครับโชคดีไปนิดนึง โอ้สองลงรัวๆแปดลงสามรอบโอ้แปดลงสี่รอบโอเคโอ้สองมาอีกแล้ว อ่าได้สองอันครับได้เอฟเฟกต์เกิดครับโอเคครับได้เอฟเฟกต์เกิดกับสติกเกอร์ฮะ ยังพอทำใจได้บ้างครับ นะฮะได้มาสี่สิบนะครับ รับก่อนฮะ รับก่อนรับก่อน ไปครับสี่ร้อยห้าสิบครับ ทีละแปดนะครับเฮ้ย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 เมื่อกี้เหมือนแวบๆเหมือนได้เซเลน่าป่าวะหรือกูคิดไปเองวะ มันคงไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกบ้าบอคอแตกใครจะไปได้ปงเปงปงเปงสุ่มสองรอบได้คาริน่านี่กูแหกปากลั่นบ้านเลยจริงๆไม่ได้ครับได้มาแปดสิบเอ็ดอันครับถือว่าโอเคอยู่ครับแปดสิบเอ็ดอันนะ สุ่มไปแล้วยี่สิบนะครับอันนี้มันแลกโอ้โหพันห้าเท่าเดิมแหละ นะไปต่อครับสี่ร้อยห้าสิบครับ พี่เป็นแรปเปอร์เหรอใช่เดี๋ยวพี่จะเป็นแรปเปอร์ ได้กรอบแล้วได้กรอบแล้วเมื่อกี้ฮะได้กรอบคารีน่ามาไอ้ได้กรอบเซเลน่ามาแล้วครับ แล้วโอ้โหได้สามบาทโชคดีว่ะ ได้เพิ่มมายี่สิบเจ็ดครับได้มาสองร้อยครับไปครับอีกรอบหนึ่งครับสี่ร้อยห้าสิบครับ จะหมดเท่าไหร่วะเมื่อกี้มีสามหมื่นกว่าน่าจะรอบนี้น่าจะโดน เจ็ดแปดพัน เหมือนเดิมอ่ะพี่ดูทรงแล้ว ได้สติกเกอร์เพิ่มอีกแล้วโอ้ยได้ยี่สิบคุ้มอยู่ ได้รูปปั้นครับได้มาอีกหกสิบแปดครับไปต่อครับสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดครับ โหได้ดาวอ่ะดาวแม่งไม่คุ้มเลยอ่ะ เกลือปะวะ กูว่าเกลือ กูว่าเกลืออีกอะกูดูทรงแล้วเกลืออีกแล้วล่ะโอ้โหสามสิบเองโคตรกากเลยรอบนี้ฮะได้มาสามร้อยแล้วนะครับขาดอีกเก้าร้อยนะครับสุ่มไปเรื่อยๆครับ อย่าหยุดนะ ยังไงฮะ ได้รูปปั้นซ้ำมาแล้วเว้ยได้รูปปั้นซ้ำมาแล้วเว้ยอ่าได้เอฟเฟกต์ warp ครับโอเคฮะเอฟเฟกต์ที่เราอยากได้ครบแล้วนะครับ ไปอีกรอบนึงครับเพิ่งได้มาสามร้อยแปดสิบเอ็ดครับ กูว่าเกลือแน่เลยไอ้กรอบมาอีกแล้ว โอเคได้กรอบแล้วไม่น่าจะเกลือโอ้ได้สองสองรอบเกลือแน่เลยว่ะโอ้สามรอบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสี่รอบเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงจะเกินไปแล้วเฮ้ย โอ้แม่งโคตรโอ้ห้ารอบเยอะโคตรเจ๊งเลยได้ห้าสิบหกอันโอเค สี่ร้อยกว่ารอบนี้พี่ว่าพี่โดนน่าจะโดน เก้าพัน ขึ้นอ่ะดูทรงแล้วอ่ะไม่ต่ำกว่า เก้าพัน อ่ะ ติ๊กเกอร์ครับ กรอบครับติ๊กเกอร์ครับ ยังไงฮะ แล้วอุ้ยเก้าสิบเจ็ดอันคุ้มคุ้มคุ้มห้าร้อยแล้วครับห้าร้อยแล้ว แต่หมดไปเยอะแล้วนะหมดไปมาเกือบสามสี่พันได้แล้วเนี่ยสามพันอ่ะประมาณสามพันอ่ะ ประมาณสามพันอ่ะ โอ้รอบนี้ได้ร้อยสี่สิบห้าครับเกินคุ้มฮะได้มาหกร้อยเจ็ดสิบแปดแล้วนะครับสุ่มต่อครับ เหลือ สองหมื่นเจ็ดพัน แล้วนะจากสี่โอ้ สี่พัน แล้วครับเนี่ยหมดไป สี่พัน แล้วได้มาแค่เจ็ดร้อยครับโคตรเกลือรอบเนี้ย กูว่าแม่งเกลือเกลือยาวด้วยเนี่ยดูทรงละ น่าจะเกลืออีกเยอะดูดิได้สองรัวๆแบบนี้แม่งมีเจ๊งแน่เลยดูดิ โอ้แม่ง โอ้แม่ง ได้โคตรน้อยอ่ะเจ็ดร้อยเองอ่ะ เดี๋ยวพี่ดูก่อนนะว่ามันมี challenge อะไรบ้างตาประทับโลหิตอะไรวะมันได้จากอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะ เช็คอันนี้ก่อนฮะหมดไปเยอะแล้วครับเผื่อมีอะไรมาชดเชยบ้างครับนิดๆหน่อยๆก็ยังเอาฮะตอนนี้ หน้ามืดจัดๆครับโดนเข้าไปแม่งโอ้สี่พันกว่าแทบจะไม่เห็นอะไรเลยอ่ะโอ้ไม่มีอะไรช่วยด้วยอ่ะ อ่ะไปต่อครับสี่ร้อยห้าสิบครับ หูแม่ง ใช่เอฟเฟกต์ค่าต้องแลกอย่างเดียว เฮ้ยไม่แน่พี่อาจจะดวงดีก็ได้ แปดสิบสองครับไปอีกสี่ร้อยห้าสิบครับ รอบนั้นพี่ได้สองตัวพี่ได้ลานเซลอสสองตัว รอบนี้ไม่รู้อ่ะนี่แม่งเพิ่งแปดร้อยเองอ่ะไอ้เหี้ยกูเจ๊งไปเกือบ เนี่ย ประมาณห้าพันแล้วอ่ะ พี่โดนไปประมาณห้าพันแล้วอ่ะ สวัสดีคนด้วยนะครับ โอ้ได้ร้อยสิบสี่ได้เก้าร้อยกว่าแล้ว สามร้อยหกสิบต้องได้พันแปดร้อยหกสิบอ่ะ ได้สี่สิบแปดเองว่ะโคตรน้อยเลยไปต่อครับ นี่น่าจะประมาณหกพันแล้วอ่ะ เออลงแต่สองรัวๆเนี่ยจะเจ๊งเอาเนี่ย ยังขาดอีกแปดร้อยอ่ะแปดร้อยหกสิบอ่ะถึงจะได้ครบอ่ะ โอ้แม่งเจ๊งแน่เลยว่ะ โอ้เสียงแม่งแบบโคตรสถานอ่ะ รอบนี้ได้ร้อยสิบสองครับโอเคอยู่ครับพันหนึ่งแล้วพันหนึ่งแล้วมีความหวังว่ะ หมื่นหนึ่งอ่ะพี่ว่าหมื่นหนึ่งถึงหมื่นหนึ่งหมื่นหมื่นกว่าแน่ดูจากสภาพอ่ะถ้าเอาครบอ่ะ โอ้ปวดหัวเลยอ่ะ ไข้กูจะขึ้นแล้วดุก ยี่สิบครับวาร์ปครับ ได้รูปปั้นครับร้อยหกครับโอเคครับพันสองร้อยแล้วครับ ลงสองเยอะจัดอะ ลงสองก็ลงดาวอะเนี่ยเดี๋ยวมาอีกแล้วทั้งสองทั้งดาวเลยอะ โอ้โหแม่ง เจ๊งเนี่ยแม่งลงสองแบบลงสองแบบเจ๊งเลยอะโอ้โห ได้ร้อยสิบสองฮะร้อยสิบสองสองสามรอบติดแล้วครับ เลขมงคลซะด้วย นะฮะพันสามสี่สิบเอ็ดแล้ว เฮ้ยรอบนี้น่าจะได้เยอะรอบนี้น่าจะได้เยอะเออร้อยสามสิบสี่ครับโชคดีอยู่ฮะ ใกล้ครบพันห้าแล้วครับรอบนี้ได้ครบพันห้าละหมดไปเจ็ดพันอะ แปดพันอะ เนี่ยแปดพันอะสุ่มรอบนี้น่าจะเกือบเกือบแปดพันแล้วอะ ได้แล้วแหละได้ได้ได้เซเลน่าแล้วประมาณแปดพันนะ โหแม่งหนักจัดอะโอ้โหแม่งสองรัวๆเลยอะเย็ดโดได้แค่สามสิบสองด้วย เนี่ยเป๊ะเลยอะแป๊บนึงนะพี่ดูก่อนว่าเพชรพี่เท่าไหร่ โอ้โห หมดไป หมดไปเจ็ดพันหนึ่งร้อยครับ เท่าไหร่วะเอออู้แปดพันน่ะ หมดไป แปดพันหนึ่งร้อย นะครับกับเซเลน่านะครับ แปดพันหนึ่งร้อย นะพิมพ์ก่อนเลย แปดพันหนึ่งร้อย แปดพันหนึ่งร้อย นี่ฮะพิมพ์ไว้ก่อน แปดพันหนึ่งร้อย เซเลน่านะสุ่มวาร์ปต่อนะ โคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งอ่ะกูบอกเลยโคตรเจ๋งอ่ะ เฉพาะ skin อย่างเดียว แปดพัน นะครับ เดี๋ยวอันนี้เอาเอฟเฟกต์เอาเอฟเฟกต์ค่าด้วยนะครับเอาเอฟเฟกต์ค่าด้วยเอฟเฟกต์ค่าน่าจะถูกแล้วล่ะถ้าได้แบบเนี้ย ถ้าได้แบบนี้น่าจะถูกแล้วล่ะ ได้มาหนึ่งร้อยสี่สิบสองครับโชคดีฮะรอบนี้ครับ เซเลน่ามาอันนึงวะ เซเลน่ามาสักดอกเดี๋ยวเฮ้ย พุ่งมาเว้ย พุ่งมาเลยเฮ้ยโอ้แบงค์สองอีกแล้ว โอ้โหแบงค์ดาวอีกแล้ว โอ้โห แปดสิบเจ็ดครับ อีกทีนึงฮะ มันพันแปดร้อยหกมันพี่ต้องใช้พันแปดร้อยหกสิบอะ รอบนี้หวังว่าจะได้นะ ถ้าไม่ได้ก็เจ๊งอะ โอ้โหแม่งสองรัวๆเลยอะโอ้โหแปด โอ้สอง โอ้เจ๊งอะเจ๊ง โอ้ ดาวอีกโอ้โหสี่สิบสองไม่พออีกครับ โอ้แม่ง หมื่นหนึ่งแล้วเนี่ย เนี่ยหมื่นหนึ่งแล้ว หมื่นหนึ่งพอดี โอ้โห โอ้โห โอ้โหหมื่นหนึ่งอ่ะหมื่นหนึ่งอ่ะเนี่ยน่าจะประมาณหมื่นหนึ่งพอดีเลย หมื่นหนึ่งพอดีครับหมื่นหนึ่งพอดีเลยครับเยดโด แลกก่อนเลยเซเลน่า เอา แลกแล้วทำไมมันไม่ได้วะ เอาก็แลกไปแล้วไม่ใช่เหรอ เราแลกไปแล้วไม่ใช่เหรอทำไมไม่ได้วะ อ๋อมาแล้ว เยโดเปิดตัวอย่างเท่อะ หมื่นหนึ่งพอดีหมื่นหนึ่งพอดี
I see lives.
โหอย่างเท่อะเปิดตัว นางพญาล่าแค้นนะเซเลน่าครับ นะฮะก็นะครับโดนไปนะครับ หนึ่งหมื่นนะฮะหนึ่งหมื่นเลยครับหนึ่งหมื่นแน่นๆเลยครับนะ ได้เอฟเฟกต์นะครับค่านะครับสำหรับเซเลน่านะฮะแป๊บนึงนะครับ เอาจอดำเลยเฮียเฮ้ยเฮ้ยเกมล่มเว้ยฮัลโหลจอดำ แม่งเฮ้ย จอดำเฉย เอาไม่ได้ด้วย จอดำเฉย นะครับเกมล่มฮะ เรียบร้อยเลย นะครับก็นะครับโดนไปนะครับหนึ่งหมื่นนะครับประมาณหนึ่งหมื่นเป๊ะๆเลยครับหนึ่งหมื่นนิดนึงอ่ะ เพราะว่าพี่มีอยู่พี่มีอยู่สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยนะครับสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยตอนนี้เหลือสามหมื่นหนึ่งพันหกร้อยโดนไปเก้าพันเก้าร้อยฮะ เก้าพันเก้าร้อย เพชรครับสำหรับ skin เซเลน่า skin นี้นะครับถ้าเกิดน้องๆใครอยากได้อย่าลืมเติมเงินผ่านเว็บ codashop นะอย่างที่บอกนะฮะเติมแล้วจัดเลยครับ เก้าพันเก้าร้อย นี่คือได้ skin นะครับได้ skin แล้วก็ได้เอฟเฟกต์ด้วยนะได้ skin แล้วได้เอฟเฟกต์ด้วยนะครับ ก็โอเคฮะจบคลิปนี้นี่แล้วกันนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะฮะสวัสดีครับ